ເຈົ້າຊິໄປໃສດຽວນີ້?
ວ່າຊິຂຶ້ນໄປສະຫວັນ.
ໄປສະຫວັນ.
ຂອງຝາກຈາກປາກເຊແທ້ນີ້ ມາປາກເຊ ມາບ້ານເຈົ້າເດ້.
ນະ.
ໄປຝາກພໍ່ຝາກແມ່ ຝາກລູກຝາກເມຍ.
ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມຫວັງຂອງຄອບຄົວຄັບພີ່ນ້ອງຄັບ ບ່າວແຈັບນະຮະ ອາດຈະເຫັນຫຼາຍໂມເມັນທີ່ບ່າວແຈັບເພິ່ນເດີນທາງໄປບ້ານເນາະ ເພິ່ນຈະຄິດຮອດຄອບຄົວຕະຫຼອດເລີຍ. ໃສໝ່ອງຊື້ປີ້ລະ? ອໍ
ປາກເຊ ສະຫວັນນະເຂດ ເຊໂນ.
ນີ້ຕູ້ນີ້ບໍ່ ຂາຍປີ້ນະ ເຊໂນ. ໂອ້ ເດັກນ້ອຍມາສົ່ງຕົວນີ້.
ນັ່ງຖ້າໄດ້ເລີຍບໍ່?
ເທົ່າໃດນະ?
ປີ້ເທົ່າໃດເນາະ? ຄົນໜຶ່ງ 200,000 200,000 ກີບ.
ໄປຄົນດຽວເນາະ. ອັນນີ້ບ່າວແຈັບເດ້ ເພິ່ນຈະໄປບ້ານ. ເປັນຫຍັງຈະຄືຫິ້ວໜັກແທ້ ຫິ້ວແມງມານີ້?
ອັນນີ້ປາເດ້.
ປາ.
ຄືຕ້ອງຍອມຮັບວ່າ ແຫຼ່ງປາທຳມະຊາດທີ່ອຸດົມສົມບູນທີ່ສຸດນະ ໃນພາກໃຕ້ນີ້ໜ້າຈະເປັນປາກເຊ.
ໂອ້
ເພາະວ່າປາເພິ່ນຊິຫຼາຍ ປາແມ່ນ້ຳຂອງ ປາທຳມະຊາດນະ. ອັນນີ້ໜັງຄວາຍ ໜັງເຄັມກໍໄດ້ ຄືເອົາໄປຝາກກັນນະ ມັນບໍ່ບູດບໍ່ເນົ່າບໍ່ເສຍເດ້. ນີ້ເຫັນບໍ່?
ອັນນີ້ຄືໜັງຄວາຍ ທ່ານຜູ້ຊົມຄັບ ຄືໜັງເຄັມນະ ເອົາໄປເຜົາໄຟ
ແມ່ນ
ຄ້ອນທຸບໆໆ
ທຸບແລ້ວກໍກິນໄດ້
ກິນໄດ້ເນາະ.
ແຊບ.
ຕອນນ້ອຍໆກິນກັບເຂົ້າໜຽວກຳລັງແຊບ. ມາ ໄປຊື້ຕົ໋ວມາທີ່ນີ້.
ຊື້ຕົ໋ວກ່ອນ ມາ ຊື້ຕົ໋ວກ່ອນເດີ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ຄວາມຫວັງຂອງຄອບຄົວບ່າວແຈັບເນີ້ຍ ຕອນນັ້ນທີ່ລາວກັບບ້ານໄປ ເຄີຍມີໂມເມັນທີ່ບ່າວໂບ້ໄປຖ່າຍຄລິບລາວເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າໄດ້ມາສົ່ງລາວອີກເທື່ອໜຶ່ງນະຮະ ມາປາກເຊ. ມາປາກເຊ ບໍ່ຖ່າຍ ບໍ່ຖ່າຍ ຄືນະ ບໍ່ຖ່າຍບໍ່ ຄືນະ. ບໍ່ແລ້ວ ເອົາໄປເລີຍ ຕ້ອງເອົາລົດເຈົ້າ.
ດຽວ ດຽວ ດຽວ
200,000 ກວ່າແລ້ວເພື່ອນ.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ແຕ່ອັນນີ້ຄືນ້ຳໃຈຂອງເພື່ອນ ຄືລ້ຽງມາໂດຍຕະຫຼອດ. ເພື່ອນຄົນນີ້ມາໂດຍຕະຫຼອດ ທຸກຄົນໃນວັນຜູ້ດຽວເດ້ ລ້ຽງທຸກຄົນ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໄດ້ພິເສດຂອງຄົນອື່ນ.
ໄປ
ເທົ່າໃດກ່ອນເນາະ?
ນີ້
ລົດອອກຈັກໂມງເນາະ?
ອັນນີ້ຄືຄວາມຫວັງຂອງຄອບຄົວ ອັນນີ້ຄືປີ້ເນາະ.
40 ນາທີ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າຂອງເພື່ອນເນາະ ຖືວ່າມອບໃຫ້ເພື່ອນ. ໄປ ແຕ່ນີ້ເອົານຳຕະຫຼອດແຫຼະ ດຽວເຂົ້າຫ້ອງ
ສົ່ງຄ່າລົດບ່າວແຈັບ ແລະ ສິ່ງທີ່ເຮົາມາໃນປະເທດລາວນັ້ນ ເຮົາຈະໄດ້ເຫັນຕະຫຼອດວ່າ ເຮົາຈະສັງເກດວ່າມັນຈະມີສິນຄ້າໄທນະ.
ແນ່ນອນ ທຸກຈຸດເນາະ ທຸກຈຸດເນາະ ບ່າວໂບ້ເນາະ.
ນີ້ແລັກຕາຊອຍເນາະ ບ່າວແຈັບ. ຄື
ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນສະເພາະຄົນປາກເຊນະ ໄມ່ໃຊ່ສະເພາະຄົນປາກເຊນະ ທີ່ຊອບສິນຄ້າໄທ ທົ່ວປະເທດນະຄັບທຸກຄົນ.
ທົ່ວປະເທດລາວ.
ໄມ່ໃຊ່ວ່າ ໂອ້ ປາກເຊມັນໃກ້ປະເທດໄທ ມີສິນຄ້າໄທ ໄມ່ໃຊ່ນະຄັບ ທຸກທີ່ນະຄັບ ຕໍ່ໃຫ້ຊາຍແດນຫວຽດນາມກໍມີສິນຄ້າໄທນະຄັບ ອັນນີ້ຄືພູດໄວ້ເລີຍນະ ສິນຄ້າໄທມີໝົດທຸກທີ່ເນຍ.
ที่ ซีวิต
ชีวิต
ก็ไวตามิล
นมไวตามิล
นี่ไอแล้วก็ไอ้เล็กซอยแล้วก็ดัชมิลสปอนเซอร์ มีแค่น้ำเปล่าที่เป็นของเรา
อ่ะ แล้วทีนี้เราจะนี่ สั่ง บอกครอบครัวรอกินเนี่ย
แน่นอนแน่นอนก็คือ ต้องบอกคนแรกก่อนคือ น้องออมเนาะถือว่าเด้อ
อ้าว
ถือว่าอันนี้คือ พี่โบส่งขรถอ้ายเด้อเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือซื้อจากปากเซ่เพราะว่าของปลานี่ไอเห็นว่าอยู่สวนบ้านเฮาไอเคยถามเลยราคามันแพง
อืมโอ้
มันแพงเลยก็ เบิ่งมันบ่อยากสดปานใดอันนี้คือว่ามันใหม่ๆเลยนะก็เลยซื้อไปนะ แต่ก็ปลาตัวใหญ่ซึ่งบ่แจ๊บเองก็บ่เคยได้กินดอกปลาแม่น้ำคลองนะเคยกินแต่ปลาแม่ปลาห้วย
อืม อ่า
แล้วก็หนังเนาะอันนี้มันบ่บูดบ่เน่าบ่เสียเด้ เฮ็ดโดยกรรมวิธีของ เขาเอิ้นหยังแบบ
มักบ่เอือบมัก
มักกรรมวิธีแบบคนโบราณที่เฮ็ดมาสืบทอดกันมานะ
อืมเก็บรักษา
แม่นเก็บรักษา
หนังควายนะ
บูดเน่าเสียเอาไว้เฮาก็เก็บกินได้ตลอดเนาะ
เอา
สมมุติเกี่ยวข้าวบ่ได้ไปหาเกี่ยวข้าวมากินกับขึ้นมากับเผาหนัง พอน้องมาเกี่ยวข้าวเนาะกลับมาแต่ไทยเกี่ยวข้าวซอยพ่อแม่แล้วก็เตรียมงานพร้อม นะ
ถ่ากินเด้อถ่ากินเด้อนะฮะน้องอ้อมแล้วก็พ่อแม่อยู่ทั้งบ้านนะ
แล้วก็พ่อแม่ ป้าอยู่นี่ตัวใหญ่สองโตเนาะพอจะแบ่งเป็นสองครอบครัวเนาะครอบครัวเมียแล้วก็ครอบครัวพ่อ ปลา
ปลาเครื่อง
ปลา ครึ่ง
ปลาเครื่อง
แม่ปลาครึ่ง
ปลาแม่น้ำโขงปลาแม่น้ำโขงบ้านเฮา
มาเอ้ยปลากดบอกเพื่อน
อ่ะ
อ๋อปลา
ปลาเครื่องปลากดกับสิปลากดเด้เอา
ครึ่งบอก คนละอย่างบอก
นี่
นี่
ไป
แยกทางกับเพื่อนนะ
ไป
ตรงนี้ก็คือว่า
อ่ะ
ไปหาครอบครัวไปสอนเขตก่อนกลับบ้านก่อน
พาเขาไปเบิ่งรถจะสิไปก่อนรถเจ้าสิขี่รถคันนี้บ่ อันนี้คือรถนะรถที่เราจะไปกันนะ
คันนี้แหละ ที่จะไป
อ้าว
นี่แหละโอ้โหคันนี้จะไป
ไอ้รถเป็นรถตู้เนาะไปเซโน นี่
นี่นะนี่ มันรถประจำสายทางอาจจะบ่แม่นรถทัวร์ที่ไปเวียงจันทน์นะ
อืม
มันอาจจะบ่ได้ระยะไกลเนาะนะ เป็นคันนี้แหละที่ขึ้นไป
รถเกาหลี
รถเกาหลี
ไป โชคดีบอแจ๊บ
โชคดีเด้อโชคดีเด้อก็คือว่า
ไปบอแจ๊บโชคดี
หมู่คือกันเนาะพากันเดินทางด้วยความปลอดภัยไปกรุงเทพก่อนแล้วพ้อกันอีกประมาณ2-3 วันข้างหน้าเนาะบ่แจ๊บก็จะตามไปทีหลัง
เนาะ อ๋ออยู่กรุงเทพคือตอนนี้ก็ที่ว่าเขามาส่งกันให้มาส่งบอแจ๊บโชคดีบอแจ๊บ
แม่น จุดหมายเฮาคือไปพุ่นแล้วไปพ้อกันอยู่ท้องสนามหลวงเนาะไปงานพระราชพิธีเนาะ
เนาะ แมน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 
โอเคเพื่อนโชคดีเพื่อนโชคดี
ไป บ๊ายบาย
โชคดีพ่อไปโชคดีประตูโชคดีโชคดี
บ๊ายบาย เฮ้ย
ปลอดภัยเด้อ
<laughs> ไปแล้วบอแจ๊บไปเด้อโทรหากัน บ๊ายบาย ไป อันนี้ก็หมอแจ๊บขึ้นรถแล้วครับท่านผู้ชมครับเราจะเดินทางต่อไปที่ช่องเม็กนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลข13ใต้เบาเบา เอาต้น
ถนนหมายเลข13ใต้ครับทุกคน
อ่ะ 13ใต้
ที่ มาจากสวรรค์แล้วก็ลงไปชายแดนเขมร
อ๋อนี่เราจะไปที่ ช่องเม็กกันครับท่านผู้ชมครับไป
เพื่อนจะน่ามีต้นหอมแล้วก็มี
แล้วว่าเจ๊มงหมักทองแล้ววะ
เสื้อใครเสื้อใคร
เจอเนี่ย
โอ้
เกินนี่ยังก่อน
เนี่ยของกัน
กางเกงจาน
เป็นเรื่อง
อาจารย์
มา
กูก็ได้ห่วง
เกินนี่ยังก่อน
เราจะเดินทางไปที่คอยน้องที่ช่องเม็กนะฮะ เราจะไปถือดอกจำปานะจะไปยืนรอที่
ถือดอกจำปา ยืนรอเกาะรั้วกรงเหล็ก
รั้วกรงเหล็กนะท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ที่ด่านตมช่องเม็ก
ไปนี่ต้อง ทำคลิปลง TikTok นะด่านช่องเม็กตมเนี่ยเกาะรั้วกรงเหล็กเนี่ย
นั่น
กับอยู่ป่ายสบายดีบ้างเตา ป่ายสบายดีบ้างเตาเห็นบ่
นี่กำลังบันทึกเทปอยู่นะท่านผู้ชมครับเป็นการถ่ายทำแบบพิถีพิถันนะฮะ
แม่เกี่ยวบ่ ไอโบแล้วแวน้องเคย
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทาง
แม่หัวหน้าทางอายส่งเดียวกันเลยส่งผม
อันนี้ จะเป็นเส้นทาง ประชาชน
โอ
เมื่อ้กี้เราไปทางลัดแล้ว
โอ้
เรามาเส้นทางประชาชน หลายคนก็จะสงสัยว่าประเทศลาวมีทางลัดไหม ทางประชาชนก็มีนะครับ และอันนี้ก็จะเห็นเราจะเห็นจิตวิญญาณและวิถีชีวิตของผู้คนที่เขาใช้ชีวิตนะฮะอยู่ตามสองฟากฝั่งถนนนะฮะก็เหมือนกับประเทศไทยนะฮะกั้นกลางด้วยแม่น้ำเจ้าพระยา เอ้า
อืม
อันนี้ก็หวานใจโทรมา
โทรมาลูกสาวโทรมาลูกสาวโทรมาน้องเมษาโทรมา
ลูกสาวโทรมานะครับเราก็จะรีวิวไปด้วยนะครับแล้วก็ จะ
น้องลูกร้องไห้ทำไมเนี่ย
ฟังเสียง
ฮะ เดี๋ยวพ่อกำลังกลับเดี๋ยวพ่อกำลัง
อยู่ไหนก็สบาย
รถพ่อวง
โอ้
รถในวงเวียนมีสิทธิ์ไปก่อน
ใช่ไหมจานรถน้ำมันนะรถใครรู้จักไหมคนลาวเขาบอกว่ารถพ่อวง <laughs> รถพ่อวงใช่ไหมน่ะ
แม่นรถพะวง
รถพ่อวง อืม
วงก็เป็นเจ้าของ
ฝั่งไทยเรียกรถพ่วง
เป็นบริษัทนี้นะครับ คือบริษัทพ่อวงนี้แกจะเป็นเจ้าของแล้วก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ทะเบียนพาณิชย์นะฮะเสียภาษีถูกต้องนะครับบริษัทนี้
ครับ
อันนี้เราจะขึ้นไปตรง ขัวขามแม่น้ำโขงเนี่ย ขัวขามแม่น้ำโขงตัวนี้เนี่ยตอนที่ยังนิดหน่อยเขาจะบอกว่ามีคนตายหลาย
อ๋อ
บอกว่าพญานาคเนี่ยยังแน่ต่างๆนะเป็นการเจาะเสาเข็มมาได้ก็ว่ากันไป ซาลือกันไป
อืมอืม
ตรงนั้นนะ
ล่าสุดก็เดือนนี้ก็มีคนมากระโดดนี่
อ๋อ
น่าพูดไทยอีแต่เล่ากับเล่าเพราะว่าพูดไทยขอโทษ
สะพานเนี่ย
นี่ล่าสุดมีคนมากระโดดแต่ว่าช่วยได้ท่าน
สวยเลยท่าน
ช่วยได้ท่าน
เป็นคนสตีบดีบนน้องเลยเลยเคยเบิ่งข่าวเป็นผู้ชาย
เพิ่นเป็นผู้ชายเป็นคนอยู่ปักเซ่นี่แหละ พ่อใหญ่นี่ก็สิโดดบ่
เฮ้ย มาสร้างว่า
อย่าไปเฮ็ดไอ้จาน
เราเห็นหยังเราปีนเบิ่งหยัง
โอ้
ของตกบ่
โอ้
มันจะมาอะไรไปเสริม แม่นสะพานลาวญี่ปุ่นเนาะ
นี่คือสะพานลาวญี่ปุ่นเนี่ย
แลนด์มาร์คของนครปากเซดินแดนลาวใต้เด้อพี่น้อง
สะพาน
อ๋อ
แนมไปอยู่เบื้องขวามือก็จะเห็นภูนางนอน แนมมาฝั่งซ้ายมือก็จะเห็นภูสะเหลา
โอ
นางมาลงน้ำสูงสูงงามโสภา
้ งามสุภา
บาเจียงจึงปรารถนาเด ພີ່ນ້ອງ ເຄີຍໄດ້ໄປເບິ່ງບໍ່ຕຳນານພີ່ນ້ອງ?
ผาแดงนางไอใช่ปะ
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່แม่น
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง คนละเรื่อง
คนละเรื่องกันเนาะ
โอ้ จะเบิ่งคาราวาน
รถไทยทุกคน นี่คือรถไทย รถไทยครับ นักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยครับ
คือเขาชอบประเทศลาว เขามาเที่ยวลาว
ดูดิ
นะ ช่วงนี้
โอ้โห
เนี่ย เขาไม่ชอบประเทศเขมรนะครับ เขามา
Welcome to ลาว
ช่วงนี้ยิ่งเยอะ เยอะมาก นักท่องเที่ยว
เห็นไหมท่านผู้ชมครับ นี่ครับ กั้นกลางด้วยแม่น้ำโขง
ນີ້ນ້ອງແກ້ວຕາກໍຊິໄປສົ່ງທີ່ປາກເຊ ອຸບົນຫຼືປາກເຊ.
ກ່ອນຈະມາທ່ຽວລາວໃຕ້ ເບິ່ງອັນນັ້ນຕຳນານຂອງວັດພູສະເຫຼົາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມ່ວນໆ ພີ່ນ້ອງ. ທ້າວຈຳປາສັກເນາະ ນ້ອງກີ້ ທ້າວຈຳປາສັກ ທ້າວບາຈຽງ ນາງມະໂລງ ພີ່ນ້ອງ ຮັກສາມເສົ້າ. ມັນເປັນຕຳນານ ເປັນນິທານທີ່ແບບວ່າສ້າງມາຈາກເລື່ອງຈິງໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ສະໄໝເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ <laughs> ເປັນຫຍັງເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນບໍ່ ວັດພູສະເຫຼົາແນມຂຶ້ນເທິງ ນັ່ງຢູ່ນີ້ກໍຂໍພອນໄດ້ ນ້ອງກີ້ຢາກຂໍຫຍັງກໍຂໍ.
ທາງຊ້າຍມືນີ້ເຂົາສ້າງອີ່ຫຍັງ?
ອາຈານ ໄປໂຮງແຮມເຂົາບອກເມື່ອວານເຫັນເອງອາຈານ. ໂຮງແຮມຢູ່
ເປັນອັນ
ຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍມືນີ້ ເຂົາເຈົ້າມີແຜນຈະເຮັດໂຮງແຮມ.
ເອີ ເຫັນໄໝລະ?
ໄດ້ຍິນຊື່ໆເດີວ່າຄາສິໂນ ລະບັດນີ້
โอ้
ນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍຄົນແຮງຖາມສາວຕາລຳວ່າ ເອົ້າ ສາວຕາລຳ ເປັນຫຍັງຄືຕ້ອງມາເຮັດຄາສິໂນຢູ່ນີ້? ເອົ້າ ສາວຕາລຳກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນ.
ໄດ້ຍິນແຕ່ພາສາ.
ສາວຕາລຳກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ສາວຕາລຳກໍໄດ້ຍິນຊື່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮັດມາຫຼາຍຟ້າຫຼາຍປີແລ້ວມັນບໍ່ແລ້ວຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍປ່ຽນນາຍທຶນໃໝ່ ນາຍທຶນໃໝ່ຕະຫຼອດ. ລ່າສຸດໄດ້ຍິນວ່າຈີນບໍ?
ຈີນມາເປັນ
ຈີນອີກແລ້ວ.
ຈີນ ນີ້ຈີນກໍຈັບຈອງເບິດແຫຼະ ສຳປະທານເບິດ.
ໂອ້
ແດນມາເນາະ.
สถานที่ที่แบบว่าทำเงินได้เนาะ จะเป็นของนักธุรกิจจีน
ພູສະເຫຼົານີ້ ບ້ານນ້ອງນີ້ ເປັນອັນນັ້ນໃດ໋ພີ່ໂບ.
ວ່າ?
ເປັນແດນອັນນັ້ນ ເຂດເສດຖະກິດໃດ໋.
ໂອ້
ດິນນີ້ຕອນນ້ອຍດຽວນີ້ ໂອ້ຍ ເປັນລາຄາບໍ່ໃຫ້
ຖືໄດ້ວ່າລາຄາຈັບຕ້ອງກະຊິຍາກແດ່ເນາະ.
ຄັນສ່ຳເຮົານີ້ກໍຖືວ່າແພງແລ້ວແຫຼະ ຄັນຄົນມີເງິນກໍບໍ່ວ່າດອກເນາະ. ແມ່ນເບິດນີ້ ນີ້ ເບື້ອງນີ້ຄືກັນ.
ໂອ້
ຄົນຈີນແດ່.
ຫາກະສົງໄສວ່າເປັນຫຍັງມັນຄືບໍ່ສ້າງບໍ່ແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ມີທຶນບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດເນາະ ເຫັນກະຜ່ານມາ.
ມີແຕ່ຂອງຈີນໝົດເນາະ.
ຍັງລໍຖ້າໄທມາຮັບຢູ່.
ເຫັນບໍ່ ໄປສຳພາດນັກສຶກສາມື້ວານນີ້ເດ້.
ເຂົາວ່າຈັ່ງໃດ?
ອັນນ້ອງຜູ້ໜຶ່ງລາວວ່າ ລາວກໍມີຄວາມຄິດດີຢູ່.